มิลลิ ร่วมงาน ช่อง one31 ครั้งแรก โชว์กึ๋นแต่งเพลง ปรารถนาเพียงเชื่อ OST บางกอกคณิกา หลังจากที่ช่อง one31 เปิดประตูต้อนรับผู้ชมทุกคนก้าวเข้าสู่หอบุพชาติไปกับซีรีส์กระแสร้อน บางกอกคณิกา อย่างเป็นทางการไปแล้ว ล่าสุดได้เปิดตัวเพลงละครเพลงใหม่จากแรปเปอร์สาวมิลลิในเพลง ปรารถนาเพียงเชื่อ ที่เป็นการร่วมงานกับช่องวันเป็นครั้งแรกและยังเป็นการทำเพลงละครครั้งแรกที่เจ้าตัวได้ลงมือแต่งเนื้อร้องและทำนองเอง ในสไตล์แจ๊ส BALLAD แถมยังเป็นการร้องที่ใหม่มากและยากมากสำหรับมิลลิเลยทีเดียว ซึ่งมิลลิได้เผยความรู้สึกว่ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากๆ โดยจุดเริ่มต้นของเพลงนี้คือช่องวันติดต่อมาให้หนูทำเพลง โดยมีเรื่องมาให้หนูอ่านหนูชอบพล็อตเรื่องมากๆ ชอบในความที่เป็นไปไม่ได้ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ ในฐานะที่เราเป็นคนประพันธ์เพลงถือว่ายากมากค่ะ ต้องมาตีความเรื่องราวของละครจะทำยังไงให้เพลงเข้ากับละครแต่ไอเดียแรกหนูนึกถึงเพลงแจ๊ส BALLAD ที่ต้องผสมผสานความเป็นไทยที่ละเอียด พิถีพิถันและได้ใส่เนื้อเพลงภาษาอังกฤษลงไปในท่อนแรกของเพลงด้วย เพราะในเรื่องเป็นสมัยรัชกาลที่ 5 ตอนนั้นไทยได้ทำการค้ากับต่างชาติแล้ว ตัวละครในเรื่องก็มีการสื่อสารภาษาอังกฤษกันบ้าง หนูก็เลยใส่ลงไปโดยมีความหมายเปรียบเปรยซึ่งยังไม่เคยทำแนวนี้มาก่อนเพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ทำ มันยากมากและหนูเครียดมาก หนูไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี แต่พอได้เริ่มแล้วก็ไหลลื่นเลยค่ะ ในเรื่องของโน้ตก็มีความยากมากเหมือนกัน ทางทฤษฎีดนตรีก็มีความยากในการร้อง ตัวหนูเองก็เพิ่งมาร้องแบบนี้ครั้งแรก ก็ใช้เวลาในการอัดเพลงกันอยู่หลายชั่วโมงเลยค่ะ กับเพลงนี้ถ้าหลับตาฟังมันเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในอุโมงค์แล้วมองเห็นแสงส่องอยู่ไกลๆ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นจะเดินไปถึงจุดนั้น เราต้องเดินไปถึงได้แน่ๆ แม้ระยะทางจะไกล แต่เราก็ต้องทำได้และเราก็จะทำได้จริงๆ นี่คือความรู้สึกของหนูเมื่อได้ฟังเพลงนี้ หนูอินกับเพลงนี้มาก อยากให้ทุกคนเข้าใจในความหมายของเพลง ที่อยากสื่อให้ทุกคนเชื่อในตัวเอง และรักตัวเองให้มากๆ ส่วนตัวหนูชอบเพลงนี้มากและตั้งใจมาก หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันนะคะ ยิ้ม สามารถติดตามรับฟังและชมมิวสิกวิดีโอ ปรารถนาเพียงเชื่อ เพลงจากละครบางกอกคณิกา โดย MILLI ได้ทาง YouTube One Music และ Music Streaming ทุกแพลตฟอร์ม รวมถึงติดตามความเคลื่อนไหวของศิลปินได้ทาง One Music และ One Connection